สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผีไทยสุดเข้มข้นที่ทั้งลึกทั้งหลอน ทั้งสั่นประสาท ชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครได้นอนหลับสนิทแน่ๆ ถ้าได้ฟังเรื่องนี้จบ เรื่องที่ผมพูดถึงก็คือกะโหลกคำสาปครับ เรื่องเล่าผีที่ไม่ได้เล่าแค่ผีแบบตุ้มแช่ แต่เต็มไปด้วยความลึก ความปวด ความบาป และคำถามด้านศีลธรรมที่มนุษย์ไม่กล้ามองตรงๆ เรื่องนี้เล่าถึงหมอภาสแพทย์นิติเวชที่กลับมาบ้านเกิดหลังแม่เสียชีวิตอย่างปริศนา แต่สิ่งที่เขาเจอกลับไม่ใช่ความว่างเปล่าในบ้านเก่า หากแต่เป็นความลับที่ถูกฝังมานาน ทั้งกะโหลกมนุษย์ เสียงเคาะจากใต้พื้น ความเงียบที่ไม่เคยว่างเปล่า และบันทึกเกี่ยวกับการทดลองจิตวิญญาณในชีวิตหลังความตาย เมื่อหมอภาสเริ่มขุดค้น เขาพบว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพียงลูกชายของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เป็นผลลัพธ์ของพิธีกรรมลับที่เกี่ยวพันกับคำสาป วิญญาณ และความตายที่ไม่ยอมหลับไหล
ว้าว แค่ฟังเรื่องย่อก็ขนลุกแล้วนะพี่พีท เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หลอนแบบผีโผล่มาเฉยๆ แต่เป็นหลอนแบบที่มีความหมาย มีความเจ็บอยู่ในนั้น ฉันว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้คือ มันหลอนแบบเงียบๆน่ะ เหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านเงียบๆแล้วเริ่มสงสัยว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนมันมาจากใคร
ใช่เลยนิดา แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ผีประเภทที่เราจะมาไล่ปลดปล่อยหรือทำบุญอุทิศอะไรให้เขานะ มันคือวิญญาณที่ถูกผูกไว้ด้วยการทดลอง การละเมิดจิตวิญญาณ ความโลภของมนุษย์ที่อยากควบคุมความตาย แถมทุกอย่างมันยิ่งแย่ เมื่อเรารู้ว่าแม่ของพาดก็มีส่วนร่วมในสิ่งนั้นด้วย
ฉันว่าความหลอนเริ่มต้นตั้งแต่ที่พาดชาห้องใต้ดินเลยนะ เห็นแค่ฝาไม้แล้วรู้สึกได้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างล่าง และพอเปิดลงไปจริงๆ เจอกล่องเหล็ก เจอกะโหลกมนุษย์พร้อมจดหมายที่เขียนว่า อย่าปลุกให้ตื่น มันยังไม่ลืม โอ้โห ฉันอ่านตรงนี้แล้วมือเย็นเลยอะพี่พีท
แล้วเราค่อยๆเห็นว่าผีในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่มันคือผลจากการทดลองแยกจิต เก็บวิญญาณไว้ในลูกแก้ว ฝังไว้ในร่างที่ยังไม่ย่อยสลาย เพื่อจะดูว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน พออ่านถึงตรงนี้ ผมนี่แบบ โอ้โห คนที่ทำแบบนี้ได้ต้องข้ามเส้นศีลธรรมไปไกลมากๆแล้ว
ใช่ มันเลยทำให้การที่พาดรู้ว่าตัวเองไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เกิดจากร่างที่ถูกทดลองกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลยนะ และนั่นคือช่วงที่เรารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่เหยื่อ แต่เขาคือกุญแจสำคัญที่จะปลุกวิญญาณทั้งหมดให้ตื่น
ที่ผมชอบมากคือวิธีการเล่าของเรื่องนี้ มันไม่ได้บอกทุกอย่างแบบยัดเยียด มันให้เราค่อยๆคลี่คลายไปกับพาด แล้วเราจะค่อยๆรู้สึกว่าเราเองก็เหมือนพาดที่กำลังหลงเข้าไปในโลกที่ทั้งจริงและไม่จริง โลกที่วิญญาณไม่ได้แค่ร้องขอความช่วยเหลือ แต่กำลังล่อลวงเราให้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา
พี่พีรู้ไหมฉันชอบฉากที่เดือนเริ่มฝันถึงเด็กผู้หญิงไม่มีหน้า แล้วฝันนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆจนสุดท้ายก็พบว่ามันคือเด็กที่เคยหายไปในหมู่บ้าน แล้วพอเขาขุดเจอเธอที่บ่อน้ำจริงๆ มันทำให้ฝันกลายเป็นจริงแบบสุดหลอนเลยอะพี่พีท
ใช่เลย แล้วพอมาถึงตอนที่หมอภาสรู้ว่าแม่ตัวเองมีส่วนในการเอาเด็กมาทดลอง และแม่อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังพิธีกรรมทั้งหมด มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ผีกับคน แต่คือการเผชิญหน้ากับครอบครัว กับอดีต กับความจริงที่เรารับไม่ไหว
ฉันว่าเรื่องนี้ไม่ได้แค่เล่นกับผี แต่เล่นกับความรู้สึกผิด ความกลัวที่จะรู้ว่าเราเป็นใคร และพอพาดรู้ว่าเขาอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความบาป มันไม่ใช่แค่เรื่องหลอนแล้วนะ แต่มันคือเรื่องเศร้าแบบกัดลึกเข้าไปในใจอะ
แล้วที่หนักกว่านั้นคือเขาตัดสินใจทำพิธีปลุกจิตเพื่อพิสูจน์ความจริง ทำให้เรายิ่งรู้ว่าเขากำลังยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อค้นหาคำตอบ ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าเปิดประตูนี้แล้วอาจจะไม่มีวันปิดได้อีกเลย
แล้วตอนจบนี่คือ โอ๊ย พูดแล้วขนลุก หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเหลือ เสียงเด็กหัวเราะในทุกบ้าน เสียงกล่อมเด็กที่ดังออกมาจากบ้านว่างเปล่า แล้วภาพที่กลายเป็นเหมือนไม่ใช่ภาพอีกต่อไป ฉันแบบ นี่มันไม่ใช่เรื่องผี แต่เป็นฝันร้ายที่เราทุกคนอาจอยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ แล้วผมว่าตอนจบที่ไม่มีใครตื่น มันเป็นสัญลักษณ์ว่าเรื่องนี้ไม่มีทางออก ไม่มีการไถ่บาป ไม่มีการอภัย มันคือผลจากสิ่งที่มนุษย์ทำและต้องรับกรรมแบบเต็มๆ แล้วเราคนดูก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากมอง
ใครที่ชอบเรื่องผีแนวหลอนลึก มีความหมาย เล่นกับจิตใจและความรู้สึก บอกเลยว่ากะโหลกคำสาปต้องดูค่ะ แล้วระวังเสียงเคาะจากใต้บ้านคืนนี้ด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปหลอนๆตอนใหม่ๆ ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ
แล้วถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆของกะโหลกคำสาป กดลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณระแวงเงาในห้องนอนไปอีกนาน
แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าหลอนครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ